อุ้ยขายครกตัวนี่ ลูกพี่ประธาน เขามาขายครกให้ หน้าบ้านเขาขายครกกันเถอะพี่
อะไร
ขายครก
ครกอะไรครกเรามีเยอะแยะ
นั่นเขาให้ฟรีนะน่ะท่าน
ซื้อไปทำไม เออเอาไว้ใช้เนาะพอดีมันยังขาดแคลนอยู่มันแตกแล้วเมื่อเช้านี่
ใช่
ให้ฟรีเหรอ
ใช่ครับท่าน
Okay.
บุกถึงบ้านประธานฮ่างเลยตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยนี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้มาจากทางไหนนี่ครับ
มาแต่นครพนมครับ
นครพนมนี่
ครับผม
โอ้ โอ้ไกลเติบแล้ว100 กว่าโลนะ
ครับผม
โอ้ หมูยองตัวนี้
ครับผม
หมูยองเลสซิ่งไม่ธรรมดาสาขา2อยู่ที่อุดรธานี
นั่นครับ ครับผม
ไปรถ สุดยอดราคาย่อมเยา
ครับผม ครับ
ตามแก้อยู่ทุกวันนี้ยังตามแก้อยู่
ครับ
แก้งานหมูยองน่ะ
ครับ
ไอ้ลูกน้องผมว่าสิให้ฟรีป่ะครับ
แม่นครับเรียกเอาเลย
ครับผม
โอ้จะให้ฟรี
ครับ
ครับ
ครับผม
โอ้โหพอดีเลยครกไม่มีครกแตกพอดีเลย
ครับ
เอาใบไหนเนาะใบไหนก็ได้
ครับผม
ครับผม
เล็กใหญ่ได้หมด
ได้ครับ
เออใบนี้เอาทั้งใบนี้เออสีดำๆนี่ ตำดีไหมครับ
ก็ดีหน่อยอยู่ครับ
ก็ดีอยู่เนาะ
ครับ
หรือจะเอาใบแดงวะ ก็กลัวมันตำไม่ละเอียดนะผมกลัวมันตำไม่ละเอียด
ครับ
หรือเอาใบนี้ไหม ตัวนี้เลย
ใบใดก็เอาแล้วนะครับให้ฟรีแม่
อุ้ย
เลือกยากแต่ก็ปั้นตามหูปากก็ได้นี่
ใบใดก็ได้ครับจ้ะ
ครับผม
ว่าให้เท่าไหร่โคกทุบหัวได้นี่ว่าหยอกครับหยอกหยอกหยอก ได้เนาะ
ได้ครับ
เอาตัวนี้แหละมันยังง่ายเนาะ
ครับผม
ครับ
ถ้าจะเอาตัวในสุดยันเบิดมือกับขนบ่
ครับ
เอาตัวนี้แหละ
ครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับด้วยครับ
ครับผม
สุดยอดเลยเจ้าเนี่ย
ครับ
จะไปเฮ็ดด้วยโคตรเท่หมูหยองนี่ บ่ได้เรื่อง
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ครับผมครับครับ
มีบ่ครับ
จากมีแต่อยู่ถึงแบบ
โอ้แถมอยู่บ่ครับสร้างนี่
เอาเดี๋ยวแถมให้พิเศษให้ก็ได้ไป
ครับผมโอ้ได้ครับผม
ครับผม
เป็นไดเจ้าเสียโคกทั้งสากพร้อม
เอาหวดน้ำบ่
ได้ก็ดีเลย
Okay.
หวดลูกน้องเยอะนึ่งวันละ2หวด
เอาจัด
ครับผม โอ้ ถ้าสมมุติว่ามันขาดนี่ผมที่ติดต่อเจ้าได้อย่างไรนี่
เบอร์ตีโทรมานั่นแหละครับ
เบอร์โทร
เบอร์อย่างนี้ครับ
095 ครับ
095
662
662
9985 ครับ
9985
ครับผม
ส่งทั่วราชอาณาจักร
ครับผม
ครับผม
นี่ครับผมจาก
โอ้สั่ม พอดีเลย
หน่อยครับจากใหญ่เบิร์ด
โอ้คนนี้แล้วของค่อยกันเลย
ครับ
บอส
อ้าว
พอดี วันนี้ โอ้อันนี้ก็ให้แถมเนาะ อ้าวฉันขอบคุณหลายๆครับ เออติบเข้าหอขาดบ่วะ
พอแล้ว
พอแล้ว
เอาสำนี่แหละของฟรี
เจ้าเบิดตั้งคันเลยอ่ะ ลูกพี่ไหม